สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูตำซั้วแตงใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง กินกับไข่ลูกเป็ดเวียดนาม ฮ้านน้องแพทเด้อค่ะ กินกับแพทเนาะค่ะ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ ตำแตง ผักแพว มื้อนี้มีทั้งไข่ลูกเป็ด ไข่ลูกไก่เวียดนามเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ไข่เป็ดเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้ไข่ไก่ แซ่บจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่ง อันนี้ไข่ไก่ลูกอ่อน ตัวนี้ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม อันไข่เป็ดนี่ฮ้านน้องแพทเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าไข่ไก่หมวยสั่งมาแต่ใน ตต. ไข่ ไผบ่กินไข่อาจจะคาวนิดนึงค่ะพี่น้อง เป็นกลิ่นของไข่เนาะจ้ะ ไข่เป็ด มัน ต้มใส่ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด แล้วก็เกลือค่ะพี่น้อง แซ่บ ตำแตงก็นัวๆ ผักแพว แซ่บจ้ะพี่น้อง ตำแตงใส่ผักอีตู่ หอม ไข่ขาวเพิ่นอยากเป็นแข็งๆ แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไข่ลูก เด้งสู้ฟันแฮง นัว ไผอยากกินไข่ลูกเป็ดเวียดนามกะทักเพจน้องแพทเด้อค่ะพี่น้อง กินกับแพท แม่ค้าคนสวยๆ <laughs> อร่อย ลืมบอกไป ไข่ลูกเป็นระยะ 2 เด้อค่ะพี่น้อง กำลังเป็นโตอ่อน บางคนบ่เคยกินก็สิว่า มันเหม็นเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นกลิ่นเหม็นเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของไข่ เป็นกลิ่นแบบไข่อะ บอกบ่ถูก แต่ว่าบ่เหม็น บ่แม่นกลิ่นเหม็นเน่านะพี่น้อง อันนี้ต้มใส่สมุนไพรนี่แทบจะบ่มีกลิ่นเลย ใส่กับน้ำตำแตง โอ้โห <coughs> เอา หลุดเลยพี่น้อง ไข่เป็ดสิหน่วยใหญ่กว่าไข่ไก่ กินกับผักแพวแซ่บพี่น้อง หอม แล้วก็ดับกลิ่นได้ดี กินไข่ บางคนก็มักกินกับน้ำจิ้มข่า น้ำจิ้มขิงเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้หมวยอยากกินกับตำแตงค่ะพี่น้อง อร่อย ตำแตงใส่ผักอีตู่ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไผบ่เคยกิน แซ่บ หอม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ตำแตง ตำซั้วแตง แล้วก็ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม แล้วก็ไข่ลูกไก่ หรือว่าเขาเอิ้นว่าไข่ไก่ลูกอ่อนบ่พี่น้อง หมวยก็บ่แน่ใจ ไข่ไก่นี่หมวยสั่งมาแต่ใน ตต. แต่ว่าไข่เป็ดนี่หมวยสั่งมาแต่ในเพจน้องแพทเด้อค่ะ กินกับแพทเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมก็ลองทักเพจน้องเบิ่งเนาะจ้ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ